สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มยอดแชร์ Facebook กันค่ะ ก็เลยเข้าไปในเว็บไซต์ พิมพ์คำว่า kmmth หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยนะคะ เว็บไซต์ kmmth จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์ม และหลากหลายบริการเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลรหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะ อย่าลืมกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ 2 ติ๊ก สมัครกันเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มกันเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ กดไปแพลตฟอร์มไหนเป็นบริการของแพลตฟอร์มตัวนั้นๆเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มนะคะ เลือกเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook นะคะ กดไปตรง Facebook เลยค่ะ ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ เลือกเป็นบริการของเพิ่มโพสต์แชร์โพสต์นะคะ บริการตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยนะคะ สามารถเลือกสรรตามความชอบใจและสะดวกกันเลยนะคะ ขอเลือกเป็นด้านบนสุดแล้วกันนะคะคำอธิบายตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจกันได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้ก็คัดลอกกันมาได้เลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ กดตรงเวลาก่อนเข้ามานะคะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะงั้นยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ถ้าต่ำอยู่ที่ 100 ใส่กันไป 100 กันค่ะ กดส่งกันไปได้เลยนะคะ สำหรับการสั่งซื้อของคุณแล้วมาดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ การสั่งซื้อตรงนี้นะคะ ทั้งหมดเลยก็จะเป็นบริการของลูกค้าเพื่อนๆนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ ที่อยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ด้านหน้าตรงนี้ส่งให้แอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ สถานะตอนนี้รอดำเนินการกันอยู่นะคะ รอกันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีกันอยู่หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน QR Code โอนเงินแนบสลิป อังเปา Wallet ชิวเพย์นะคะ คริปโต สามารถเติมเงินกันไปได้เลยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ มาดูบริการนะคะ บริการของเว็บไซต์ตรงนี้ทุกๆบริการเลยและทุกๆแพลตฟอร์มก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ กดตรงรูปดวงตาตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มาดูแนะนำเพื่อนกันนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้ สามารถคัดลอกลิงก์กันไปได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น 5% กันเลยค่ะ มาดูตัวช่วยเหลือกันค่ะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะ มีช่องทางปัญหาเลือกกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้กลับไปดูที่ ตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ขึ้นกันมาแล้วค่ะหากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้ สามารถเข้ามาจากลิงก์ด้านล่างกันได้เลยนะคะ อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ kmm-th กันดูนะคะ